วันนี้เป็นวันอีกวันหนึ่ง ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น ฝูงนกบินมาที่บ้าน เต็มไปหมดเลย เขาบินล่อนไปล่อนมา ฝูงนก นกอะไรเนี่ย ไม่รู้ชื่อว่าเป็นนกอะไร บินมาจากไหนไม่รู้ หรือว่าเขาจะนำโชคมาให้ บ้านหลังนี้จะถูกหวยรางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 มั้ง บินกันยังไม่หยุดไม่หย่อนเลย บินกันอยู่เนี่ย วนๆ เอาบนบ้านเนี่ย นกเอ๋ย นกเอ๋ย มีอะไรจะมาบอกไหม ขี้ลงมาด้วย <laughs> ขี้ลงมาใส่หัวด้วย โอ้ย สงสัยจะถูกหวยแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ งวดวันที่ 16 ต้องซื้อสักใบแล้วเนี่ย เยอะแยะเลยครับ บ้านเลขที่ 59 นะครับ บินกันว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 นแวดอยู่นี่แหละ ฝูงนกอะไรไม่รู้ นกกระยางหรือนกปากอ่างไม่รู้ สงสัยจะเป็นนกปากอ่างนะครับ ใครได้ดูคลิปนี้แล้วขอให้โชคดีนะครับ มีโชคมีลาภเข้ามา ให้ความสุขตลอดปีใหม่นะครับ นกนำโชค จะมาให้เราแล้ว ตลอดปีใหม่นี้ขอให้เราใช้ชีวิตให้มีความสุขทุกคนนะครับ รีบไปไหน ไปหาก้อนเงินเหรอ <laughs> ยูริเดินไปไหนลูก เดี๋ยวก้อนเงินกัดคอแล้วนะ เดี๋ยวก้อนเงินเบี่ยงเหวี่ยงแล้วนะ เอ้า ก้อนเงินกัดไข่แล้ว กัดคอด้วย ถีบไว้ลูก ถีบไว้ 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 กัดเลย ก้อนเงินกัดเลย กัดเลย ยูรินอนแล้ว นอนไม่สู้แล้ว ยอม ยอม ยอมแล้ว เดี๋ยวยูริโกรธแล้ว ยูริโกรธแล้ว ยูริโกรธแล้ว ยูริเสียบแล้ว ตีนนะ เสียบตีนแล้ว กัดแล้ว กัดแล้ว ยูริว่าไง ยูริว่าไง ก้อนเงินก้อนทอง กัดแล้ว เอาแล้ว กัดแล้ว อย่าทำน้องแรงนะลูกนะ โอ้ย ไปไหนแล้ว